ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับผม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับ โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สภาวะภูมิอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ประเทศไทยของเราก็อยู่ในลักษณะที่มีค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับผม ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ตลอดทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ คาดกันว่าจะมีฝนตกชุก และหนักอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกาครับผม หลังจากนั้นกลุ่มเมฆฝนก็จะได้กระจายตัว โดยหนาแน่นอยู่ทางภาคอีสานและภาคเหนือนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่รับหย่อมความกดอากาศต่ำที่มาจากประเทศจีนนะครับผม ดังนั้นการเกิดฝนอาจจะอยู่ในลักษณะฝนฟ้าคะนองครับ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้แถวจังหวัดนครพนมก็เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่มครับ ฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ดังสนั่นเลยครับผม เหมือนกับว่าจะเป็นฝนสั่งฟ้าแล้วครับ ฟ้าสั่งฝน ถ้าตามสมัยโบราณเขาก็จะเรียกว่าอีสานตอนเหนือนั้นไม่มีฝนแล้วครับผมตั้งแต่นี้ต่อไปเนื่องจากกลุ่มอากาศเย็นก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม นอกเสียจากว่าประเทศไทยของเราได้รับมรสุมหรือพายุดีเปรสชันที่มาจากทางเกาะไหหลำนะครับสำหรับฝนที่จะมาเติมในภาคอีสาน เรามาดูสภาพอากาศของประเทศไทยวันนี้กันได้เลยครับผม โดยวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและหนักมากประจำวันที่ 1 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากหมายถึงพื้นที่ที่จะได้รับน้ำฝนประมาณ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผม ได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพะเยา ลำปาง ลำพูน แพร่ สุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลกครับผมสำหรับภาคเหนือ ส่วนทางภาคอีสานนั้น วันนี้ได้เคลื่อนตัวมาที่จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู จังหวัดขอนแก่นครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากนะครับ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือประมาณ ส่วนพื้นที่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร โดยแทนค่าโดยสีเหลืองนั้นได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับ ไล่มาตั้งแต่จังหวัดทางภาคเหนือนะครับผม จังหวัดได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดน่าน กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ได้แก่จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมินะครับผม ส่วนจังหวัดทางภาคกลางนั้น ภาคกลางและภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ไล่มาแต่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี จังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ไล่ลงมาจนถึงจังหวัดทางจังหวัดลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นวันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็อาจจะมีปานกลางอยู่ในบางพื้นที่นะครับสำหรับทางภาคใต้ เรามาติดตามสภาพอากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคมกันครับผม โดยลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลความเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่มาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศลาวและทะเลจีนใต้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับผม ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะครับผม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะครับ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับภาคเหนือนั้น ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้แยกการพยากรณ์อากาศประจำวันออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่างนะครับผม แล้วก็ได้แยก ย่อยออกไปเป็นการพยากรณ์อากาศในลักษณะ 15 จังหวัดของทางภาคเหนือครับ เรามาดูว่าวันนี้สภาพอากาศของทางภาคเหนือ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับภาคเหนือตอนบนนั้นมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ และจังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับภาคเหนือตอนล่างนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาติดตามแผนที่ปริมาณฝนตกของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ครับผมวันที่ 30 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่าปริมาณฝนตกสูงสุดวัดได้ที่ 80.1 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ โดยภาพรวมของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผม ปานกลางก็อยู่แถวทางจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลกครับ ส่วนที่อื่นนั้นค่อนข้างที่จะเล็กน้อยครับผม สำหรับภาคเหนือ 15 จังหวัดของทางภาคเหนือกันครับผม เรามาติดตาม คำขวัญของจังหวัดตากครับ วันนี้นำเสนอโดยจังหวัดตากนะครับ ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างามครับผมสำหรับจังหวัดตาก เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผม ประจำวันที่ 1 ตุลาคม พบว่ามีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ และมีลมกระโชกแรง โดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ ฝนตกหนักได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนและอำเภอขุนยวม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอแม่ลาน้อยแม่เสลียงและสบเมย อุณหภูมิสูงสุดที่ 32 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเชียงรายกันครับผม วันอังคารที่ 1 กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนัก ถึงหนักมากบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอแม่สายเชียงแสน แม่ฟ้าหลวงแม่จันอำเภอดอยหลวงอำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่นแม่สลวยและอำเภอเวียงป่าเป้านะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักครับเช่นอำเภอเวียงเชียงรุ้งพญาเมงรายขุนตาลอำเภอเทิง อำเภอป่าแดดอำเภอพานแม่ลาวเวียงชัยอำเภอเมืองเชียงรายนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่30ต่ำสุดที่23องศาเซลเซียสครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ครับผมวันที่1ตุลาคมพบว่าเชียงใหม่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการอำเภอพร้าวเชียงดาวและเวียงแหงนะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักครับเช่นแม่แตง ดอยสะเก็ดแม่ออน อำเภอแม่เสมิงกัญญาณีวัฒนาแม่แจ่ม แม่วางจอมทองอำเภอฮอดดอยเต่าอำเภออมก๋อยอำเภอดอยหล่ออำเภอสันปะตองสันกำแพงสารภี อำเภอหางดงอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสันทรายและอำเภอแม่ริมนะครับผมส่วนอุณหภูมินั้นวันนี้เชียงใหม่คาดว่าสูงสุดที่30ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดลำพูนกันครับผมวันที่1ตุลาคมเมืองลำพูนวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อำเภอบ้านธิเมืองลำพูนแม่ทาอำเภอทุ่งหัวช้างอำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอป่าซางและอำเภอเวียงหนองสองนะครับผมส่วนอำเภอลี้คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่32ต่ำสุดที่24อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางครับผมวันที่ 1 ตุลาคม จังหวัดลำปางเรามาพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางครับเมืองรถม้าวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากของจังหวัดลำปางวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองปานอำเภองาวและอำเภอวังเหนือนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองลำปางห้างฉัตรเกาะคาอำเภอเสริมงาม และก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่แม่ทะอำเภอแม่เมาะสบปราบเถิงและแม่พริกนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดแพร่กันครับผมประจำวันที่ 1 ตุลาคมคาดการณ์ว่าวันนี้แพร่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอ2อำเภอลองกวางนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่หนองม่วงไข่อำเภอเมืองแพร่อำเภอลองอำเภอวังชิ้น ส่วนสูงเม่นและเด่นชัยคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ 31 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดน่านกันครับผมประจำวันที่ 1 ตุลาคมจังหวัดน่านวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลาง อำเภอทุ่งช้างอำเภอสองแควท่าวังผาอำเภอปัวบ่อเกลือและสันติสุขครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับเช่นภูเพียงแม่จริมอำเภอเมืองน่านบ้านหลวงเวียงสานาน้อยนาหมื่นครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ 29 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผมวันอังคารที่ 1 ตุลาคมจังหวัดพะเยาวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอเชียงคำอำเภอปงอำเภอเมืองพะเยาครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับเช่นภูซางอำเภอแม่ใจอำเภอภูกามยาวดอกคำใต้อำเภอจุนและเชียงม่วนครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ 30 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผมวันที่ 1 ตุลาคมวันนี้จังหวัดตากมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่ อำเภอเมืองตากอำเภอวังเจ้าอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางนะครับส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางเช่นอำเภอท่าสองยาง แม่ละมาดสามเงาอำเภอบ้านตากและอำเภอแม่สอดนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่32ต่ำสุดที่26องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมประจำวันอังคารที่1ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ก็มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อำเภอหล่มเก่าหล่มสัก น้ำหนาวเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งอำเภอชนแดนและอำเภอหนองไผ่นะครับส่วนอำเภอบึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่31ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่วันนี้ประจำวันอังคารที่1ตุลาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอลานกระบืออำเภอพานกระต่ายโกสัมพีนครอำเภอคลองลานและอำเภอบึงปางศิลาทองนะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางครับเช่นอำเภอเมืองกำแพงเพชรทรายงามทรายทองวัฒนาบึงสามัคคีคลองขุงและอำเภอชานุวรรักษ์บุรีนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดที่26องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผมวันที่1ตุลาคมจังหวัดพิจิตรเมืองสารวันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อำเภอสากเหล็กอำเภอวังทรายพูนอำเภอทับคอและอำเภอดงเจริญนะครับส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกปานกลางเช่นอำเภอวชิระบารมีสามงามอำเภอเมืองพิจิตรโพประทับช้างบึงนารางตะพานหินโพทะเลและบางบุญนาคครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่32ต่ำสุดที่26องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับวันที่1ตุลาคม อุตรดิตถ์วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอบ้านโคกกับอำเภอฟากท่านะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่ท่าปลาอำเภอน้ำปาดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอลับแลและอำเภอพิชัยครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอตรอนและทองแสนขันนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่31ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดสุโขทัยกันบ้างครับผมวันที่1ตุลาคมคาดการณ์ว่าวันนี้สุโขทัยมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก และอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่ศรีสัชนาลัยศรีนครศรีสำโรงบ้านด่านลานหอยส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัยกงไกรลาศและอำเภอคีรีมาศนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่32ต่ำสุดที่26องศาเซลเซียสเรามาดูพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผมวันอังคารที่1ตุลาคมพิษณุโลกวันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่ชาติการนครไทยวังทองเนินมะปรางและอำเภอพรหมพิรามนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางเช่นวัดโบสถ์อำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอ บางละกำและอำเภอบางกระทุ่มครับผม สำหรับอุณหภูมินั้นสูงสุดที่32ต่ำสุดที่25องศาเซลเซียสครับพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือวันนี้โดยภาพรวมภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดนะครับผมมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนัก ตั้งแต่ตกหนักจนถึงตกหนักมากนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับสำหรับการพยากรณ์ของทางจังหวัด ทางภาคเหนือทั้ง15จังหวัดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ